องครักษ์พิทักษ์นายกคนถัดไปหรือเปล่าน้องพลอย เพราะว่าเขาออกมาลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรี เนื่องจากบอกว่าไม่อยากจะให้นายกด่างพร้อยเรื่องราวมันเป็นยังไง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องนึงที่เราเกาะติดมา 2-3 สัปดาห์เลยเนาะก่อนมีสงกรานต์นะคะ ก็คือเรื่องประเด็นของคุณแรมโบ้กับบทบาทในการกวาดล้างใช่ไหมหวยเกินราคานะคะ ไปบุกมังกรฟ้าบ้าง ไปบุกเรื่องของเสือแดงบ้าง หรือว่ากองสลากพลัสใช่ไหมคะ แต่ว่าประเด็นที่เป็นประเด็นฮอตขึ้นมาก็คือมีคลิปเสียงหลุดออกมาเป็นเสียงที่ยอมรับแล้วนะคะว่าเป็นเสียงของคุณแรมโบ้กับคุณจุรีพรเนาะซึ่งเป็นข้าราชการที่ใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีนะคะข้าราชการการเมืองแล้วก็มีกระแสการตั้งคำถามว่าคลิปเสียงหลุดออกมาขนาดนี้แล้วนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะทำอะไรหรือเปล่านะคะซึ่งนายกในช่วงแรกๆก็บอกว่าก็ ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะคะสอบสวนไปซึ่งทางของคุณสมชัย ก็อดีตกกต.เนี่ยก็ได้ยื่นไปทางกมธ.นะคะซึ่งเราก็คุยกับคุณเสรีพิสุทธิ์เนาะถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็ไปย้อนดูคลิปได้เลยนะคะเรื่องของคุณแรมโบ้เนี่ยแหละว่ากระบวนการจะเป็นยังไงเดี๋ยวพอกมธ.ตรวจสอบเสร็จจะยื่นไปหาปปช.แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะพอไปสัมภาษณ์มาหลายคนทั้งคุณสมชัยคุณชูวิทย์และคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะคะทุกคนก็บอกตรงกันว่า จริงๆแล้วคนที่จะสามารถปลดคุณแรมโบ้ได้เลยเพื่อไม่ให้เป็นข้อครหาเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะและล่าสุดค่ะคุณแรมโบ้ก็คงจะเอาไปนอนคิดในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะพอเปิดมาเช้าวันจันทร์วันนี้วันที่18เมษายนคุณเสกสกลหรือว่าแรมโบ้ออกมาแถลงข่าวค่ะบอกว่ายื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วและจะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่19เมษายนเป็นต้นไปค่ะ อย่างที่บอกกันนะคะว่าเรื่องนี้มันก็เริ่มมาตั้งแต่มีคลิปเสียงหลุดจากกรณีโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแหละดังนั้นคุณแรมโบ้บอกว่าด้วยสาเหตุนี้แหละเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหากับนายกรัฐมนตรีว่าใช้อำนาจในการปกป้องตัวคุณแรมโบ้ ก็เลยลาออกค่ะซึ่งก็ระบุว่าคุณแรมโบ้พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ยืนยันนะคะว่านายกเนี่ยไม่ได้ทำการกดดันอะไรหรือว่าไม่ได้ปลดเขาตั้งใจที่จะลาออกเองค่ะเพื่อพิสูจน์ความจริงใจกับกระบวนการยุติธรรมค่ะนี่นะคะ ตลอด30ปีที่ผ่านมาคุณแรมโบ้เนี่ยยืนยันว่าตลอดมาไม่เคยใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการทุจริตประพฤติมิชอบต่อประเทศชาติและประชาชนเลยทำให้ตัวเองไม่อยากให้คนดีๆอย่างนายกรัฐมนตรีนะคะอยู่ในคำแถลงด้วยบอกว่าไม่อยากให้นายกมาด่างพร้อยเพราะตัวเองค่ะ ส่วนอย่างนี้แล้วในฐานะ เก้าอี้คนที่นั่งเก้าอี้ในการเป็นประธานเดินหน้าแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เกิน 80 บาทเนี่ยนะคะที่คุณแรมโบ้ไปบุกที่นู่นที่นี่มาภารกิจนี้จะทำยังไงต่อถ้าลาออก ตอนนี้นะคะคุณแรมโบ้ก็บอกว่าภารกิจนี้เนี่ยดำเนินการตามหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วและตัวเองก็มั่นใจว่าถ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะดำเนินการตามแนวทางอนุกรรมการที่ตัวเองเป็นประธานก็จะสามารถแก้ไขปัญหาราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาได้อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ถือว่าสิ้นสุดการทำงานในหน้าที่นี้แล้ว ในส่วนของการดำเนินคดี ที่พอมีคลิปหลุดมานะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจำได้พอมีคลิปหลุดมาเช้าวันต่อมาคุณแรมโบ้กับคุณจุรีพรเนี่ยไปที่สน.ดุสิตเนาะเพื่อดำเนินการแจ้งความบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาทุกคนที่เกี่ยวข้องในการอัดคลิปเสียงนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด คดีคืบหน้าแล้วค่ะคุณแรมโบ้ก็อัปเดตว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกหมายเรียกบุคคลที่ชื่อกิ๊กนะคะซึ่งเป็นคนที่คุณจุรีพรอ้างถึงเนี่ยแหละว่าต้องสงสัยว่าเป็นคนอัดเสียงมาปล่อย ก็เจ้าหน้าที่จะเอามาตรวจสอบแล้วก็สอบสวนปากคำค่ะคุณแรมโบ้ก็บอกว่าถ้าใครไม่ประสงค์ดีหวังบ่อนทำลายชื่อเสียงของตัวเองก็ขออนุญาตใช้สิทธิส่วนตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อไม่ให้ทำกับคนอื่นอีกค่ะอย่างไรก็ตามนะคะอยู่กับคุณแรมโบ้อยู่กับนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เรียกได้ว่ามานานพอสมควรเลยเนาะตั้งแต่เริ่มดำรงตำแหน่งใช่ไหมคะหลังจากเลือกตั้งมาอย่างไรก็ตามนะคะคุณแรมโบ้เนี่ยก็ทิ้งท้ายไว้ให้นายกด้วยเนื่องในวาระการออกจากตำแหน่งครั้งนี้นะคะบอกว่าขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้โอกาสได้เข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมือง ยืนยันจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนฟังตามแนวทางปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะส่วนเรื่องพรรคการเมืองที่คุณแรมโบ้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ว่าพอร่วมก่อตั้งแล้วนะคะคุณแรมโบ้บอกว่าล่าสุดยังไม่ได้มีตำแหน่งในพรรคระหว่างนี้ขอใช้เวลาในการเคลียร์ตัวเองก่อนค่ะส่วนเรื่องพรรคการเมืองค่อยว่าทีหลัง นี่นะคะน่าจะเป็นบทสรุปของมหากาพย์ที่เราติดตามเรื่องของหวยมาตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การบุกเข้าไปค้นมังกรฟ้าใช่ไหมคะที่เป็นข่าวใหญ่โตฮือฮาเป็นที่พูดถึงกันเรื่อยมาจนถึงการบุกค้นสลากที่นู่นที่นี่แตกเป็นดราม่าไปเยอะมากเลยและหนึ่งในดราม่าที่เกิดขึ้นเรียกว่าดราม่าก็ไม่ได้แต่ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจก็คือเรื่องของตัวคนจับเนี่ยแหละเพราะมันมีคลิปเสียงมาคาดว่านี่นะคะก็เป็นตอนจบของซีซั่นนี้แล้วซีซั่นต่อไปเราอาจจะต้องดูว่าปปช.และกกต.เนี่ยได้ผลอย่างไรในการสอบสวนเรื่องจากคลิปของคุณแรมโบ้ที่หลุดออกมาค่ะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้